กรรมมากกว่า ซึ่งมันก็ดีมากครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อกับแม่ก็เลยตัดสินใจซื้อกีตาร์ให้ผมตัวหนึ่ง ชื่อว่าก็คือกีตาร์ตัวนี้แหละฮะ หลังจากนั้นพ่อก็พ่อก็สอน สอนเล่นให้ หลังจากที่สอนได้แค่สองอาทิตย์ พ่อก็ป่วยหนัก แล้วก็ต้องไปผ่าตัด แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพ่อผมยังยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ ยังยืนอยู่ตรงนี้ฮะ แต่ว่าก่อนที่ พ่อจะกลับมาแข็งแรงได้แบบนี้ ตอนนั้นหมอบอกว่า โอกาสรอดของพ่อ ไม่เหลือแล้วนะ ให้ทำใจได้เลย ด้วยความที่เด็กมสองคนหนึ่งอ่ะ มันก็มีคิดบ้างครับ ว่าถ้าสมมติว่าพ่อไม่ได้กลับมา นินจาจะดูแลครอบครัวที่เหลือกับแม่ยังไง นั่นคือความคิดของเด็กมสองตอนนั้นครับผม ผมก็เลยเอากีตาร์ตัวนี้ กับสายสะพายสายเก็บผ้าม่านนะฮะที่ไปเก็บได้อยู่ที่โรงเรียน เอามาคล้อง กับตัวเอง พร้อมกับ กล่องกระดาษสี่เหลี่ยมใบเล็กๆ นินจาก็เลยตัดสินใจออกไปเปิดหมวก ที่ตลาด ในสุรินทร์ครับผม มันคือ จุดเริ่มต้นทั้งหมดของผม อยู่ตรงนั้นฮะ เงินก้อนแรกที่นินจาหาได้คือเงินจำนวนแค่เจ็ดร้อยบาท ตอนนั้นพอเปิดหมวกเสร็จกลับบ้านมา ความคิดแรกของผมคือ ถ้าสมมติว่าพ่อไม่ได้กลับมาจริงๆเนี่ย คงไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ผมว่าผมดูแลตัวเองได้ หลังจากนั้นผ่านมาวันหนึ่งแม่ก็โทรกลับมาบอกว่า พ่อรอดแล้วนะ พ่อได้กลับบ้านแล้ว ผมถึงได้บอกแม่ว่าผมออกไปเปิดหมวกมานะ ด้วยความที่กลัวโดนด่าครับ ก็เลยแบบบอกไปแล้วก็กลัวไป แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือคำชื่นชมจากพ่อ มันคือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ผม สัญญากับตัวเองว่า จะใช้ความสามารถทั้งหมดที่ตัวเองมี ถ่ายทอดความสุข ถ่ายทอดจิตวิญญาณทั้งหมด ให้กับคนดูทุกคน นี่คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้นินจาได้มาอยู่ตรงนี้ครับผม ใน วี ที อาร์ อาจจะยังบอกไม่ละเอียดเท่าไหร่แต่ว่าเนี่ยฮะ แล้วก็มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งครับผมเป็นเพลงที่ พ่อเคยร้องให้ฟังฮะ และเป็นเพลงที่ผมชอบมาก วันนี้ก็เลยอยากจะมา ถ่ายทอดให้ทุกคนฟัง มันคงจะเป็นเพลงที่แทนว่านี่คงจะเป็นคล้ายๆจุดเริ่มต้นของผม ที่ได้มาอยู่ตรงนี้ เพลงนี้ มีชื่อว่า คนสุดท้ายครับผม ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย จะมีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจมันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ขอเสียงให้เติ้ลมือคีย์บอร์ดอีกสักครั้งครับผม ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด กับคนที่ใจ มันด้านชา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าจากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ ไม่ว่ วันไหนไม่ว่าเมื่อไหร ฉันรัก เธอ